รียมตัวยังไงบ้างครับ
ออกมาเลยค่ะ ถ้ามีความอยากมีความพร้อม อย่ารอนะคะ รีบทำและรีบลุกออกมาเที่ยวด้วยกันนะคะ รถเรามีอยู่แล้วเราก็เอามาใช้ที่บ้านมีรถอะไร เอาขึ้นมาทำก่อน แล้วจะได้รู้ว่าตัวเราชอบประมาณไหนแล้วเราค่อยขยับระดับไปค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
มาคลิปที่แล้วนะครับ เราพาท่านผู้ชมไปพบกับรถพี่กั้งนะครับ เป็นรถกระบะสองตอน Space Cab ปรากฏว่ามีคนอยากจะดูแบบฉบับเต็มนะครับ วันนี้ผมเลยต้องจัดให้ครับ เดี๋ยวให้พี่กั้งพาชมเลยครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ รถพี่กั้งเป็นรถ Isuzu All New เป็นแคปเปิดได้ค่ะ แล้วมาชมข้างหลังกันได้นะคะ เชิญค่ะ
เอ๊ะข้างบนพี่กั้งติดแหลกอะไรครับ
ติดแหลกหลังคาค่ะ แล้วก็ข้างๆคือออนิ่ง
ไว้เก็บของเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ
สามารถใส่สัมภาระที่ว่ามันมาก เราก็ยังใช้พื้นที่ใช้สอยของตัวหัวเก๋งรถได้ค่ะ
อ่า ดีเก็บพวกน้ำพวกอะไรพวกนี้นะครับ
เก็บได้ค่ะของหนัก
เดี๋ยวดู ภายในข้างเก๋งกันนิดนึง
ค่ะ
อ๋อ ก็จะเป็น
ค่ะ เราสามารถเอาเสื้อผ้านะคะ
ครับ
เอามาใส่ในตรงนี้ได้ แล้วแต่ว่าจะเอาตัวไหนที่คุณชื่นชอบนะคะ
อ๋อ
แล้วเวลาเราเอาเสื้อผ้ามาปุ๊บ เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ได้ก็ลากลากอันนี้ออกมา อันนี้ก็คือทำเอง
อ๋อ
เพิ่งจะทำเองเสร็จเมื่อวันนี้นะคะ คือเป็นท่อ
อ๋อ
พี วี ซี นะคะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องเอาหนักๆกว่านี้ ลากกันแล้วลากเก็บได้ เราสามารถขึงผ้าได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อห้องส้วมที่ว่าห้องน้ำที่ที่แขวนแล้วมันมีราคาสูง
ครับ
คือของเรานี่จะเน้น ดี ไอ วาย นะคะ
พูดไอเดียจังเลยครับ
ค่ะ ส่วนตรง
มาดูรอบข้างกันนิดนึง
อันนี้ก็คือเปิดปิดได้นะคะ ในตอนกลางคืนเราก็นอนนอนปิดปิดหมด แต่เนื่องจากว่าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะคะ เราออกแคมป์เนี่ยเราค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องของการหลับนอน ถ้าเราเปิดหมดอย่างนี้ไม่ได้ แต่ในช่วงเวลากลางวันเราก็เปิดให้มันลมมันโฟค่ะ
อ่าแล้ว
เราใช้ชีวิตอยู่ในบนรถได้จริงๆ อย่างมีความสุขนะคะ ไม่ร้อนไม่ต้องอาศัยต้นไม้นะคะ เพราะตัวรถของเราเป็นแคลิบอยเปิดได้สามทิศทางเลยนะคะ ขึ้นมานั่งได้ค่ะ เพื่อนบ้านมาเยี่ยมชมได้นะคะ ขึ้นมานั่งอย่างสุขสบายนะคะ
ลมโฟลว์มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ อยู่ได้จริงค่ะ
อ๋อ
อยู่ได้จริง ข้างบนมันกรุไว้อย่างเรียบร้อยนะ กันแดดนะคะ
อ๋อ ไม่ร้อนนะ จอดตรงนี้ไม่ร้อนเลยนะครับ
อืม จะนอนก็ปิดลงหมดทุกทิศทางเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่หน้าต่างค่ะ จะมีหน้าต่างมุ้งลวดต่างหากค่ะ
และที่นอนนี่เราสามารถดัดแปลงเป็นรูปแบบต่างๆได้ไหมครับ
ก็ทุกชิ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชิ้นถอดได้หมดเลยนะคะ เราสามารถยกยกขึ้นได้ค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อ
นะคะ แล้วเราก็ดัดแปลงแกะแกะทุกชิ้นให้เป็นโต๊ะรับแขกได้นะคะ เอาโต๊ะมาวางไว้ตรงกลางนี้ แล้วเราก็นั่งล้อมวงนะคะ ทานข้าวในรถได้ ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ด้วย อย่างเงี้ย
ออกนี่ออกแบบออกแบบเองเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ทาง
ถ้าทางอ่ะทางร้านนะคะ
อ่าทางร้านเอ่อช่วย ดูแลตามแบบของเรา
ส่วนใหญ่จะไปที่รังสิตนะคะรังสิตนะคะรังสิตจะครบเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการแต่งรถเรื่องของแคลิบอยของอ่ามาเลยไฟเบอร์กลาสนะคะ ขออนุญาตใช้ชื่อเลยนะคะเขาก็ทำให้นะคะ
ตรงตรงส่วนที่เป็นด้านหลังนี่คือก็เป็น housing ซื้อมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ตรงตรงเบาะเนี่ยตัดตัดเอง ตรงเบาะเนี่ยตัดตัดค่ะ สั่งเขาตัดนะคะ
ครับอ๋อ
ว่าถ้าเราอยากชอบแบบไหนตรงนี้มันมีซุ้มล้อใช่ไหมคะเราก็คุมไปเลย
ใช่ครับ
แต่ที่สำเร็จรูปก็มีอยู่แล้วที่ว่าซื้อแล้วมาใส่เลย
ครับ
แต่เราก็ไม่ใช่ในแบบของเรา
อ่า
pattern ใคร pattern มันนะคะ ใครต้องการแบบไหนก็จินตนาการกันออกมาให้เป็นบ้านที่ชื่นชอบของคุณ
เมื่อก่อนแต่งรถก็จะใช้แบบง่ายๆเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องลงทุนเยอะ
ใช้ พัดลม
พัดลมเคลื่อนที่ตัวหนึ่ง
แล้วก็มีพาเป็น lady lady นิดนึง
อ่าตรงนี้ก็เป็นที่เราทำงาน ดี ไอ วาย ขึ้นมานะคะ เอาตะกร้าหวายที่มีอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
ซื้อหัวก๊อกค่ะใน Shopee หรือ Lazada นะคะ แล้วก็เปิดล้างมือ เนื่องจากมาแคมป์นะคะ มันจะมือมันเลอะค่ะ มันต้องล้างมือบ่อยๆ กับโควิดด้วยนะคะ เข้ากับเหตุการณ์จริงๆ ล้างหน้าแปรงฟันได้ค่ะ
แล้วข้างหน้าก็มี
ข้างข้างล่าง
ใช้งาน
อ่านะคะ แล้วแต่นะคะว่าจะทำยังไง ข้างล่างเราก็จะเป็นกระป๋องสองใบน้ำดีกับน้ำเสียค่ะ
อ๋อ
แค่นี้นะคะ เราก็ออกไปเท เวลากลางคืนเราก็ยกขึ้นไปใช้ในรถเราได้
ทีนี้จะอยากใช้ไฟ
อ๋อ ไฟเราก็จ้ำเข้าตรงนี้แหละค่ะ เข้าไปที่รถ
อ๋อแล้วก็มีมีปลั๊กตรงนี้เลยเหรอครับ
ปลั๊กไฟค่ะ ใช้ในรถค่ะ
อ๋อใช้งานได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วออนนิ่งเนี่ยเหรอครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ติดที่ชลบุรีค่ะ
อ่าขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาดสองคูณได้
ประมาณสองสามเนาะ
<laughs> สอง ประมาณไม่ถึงไม่ถึงสองสามสองสองครึ่งมั้งคะ